สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้าคลิปนี้ครับเรามีรถตู้เล็กมานำเสนอกันนะครับ วันนี้เป็น Daihatsu ครับนะเป็นตัว เอส สอง สาม หนึ่ง จี ครับคันนี้เป็นป้ายดำนะครับ วางเครื่องยนต์เป็นตัว K สาม ด้วยครับนะแรงหายห่วงแน่นอนครับกับเครื่องยนต์ หนึ่งพันสามร้อยซีซีครับเกียร์ออโต้นะครับขับสี่ full time ด้วยนะ รายละเอียดคันนี้มีแอร์แบ็กนะครับนะพวงมาลัย power ครับประตูดูดครับ นี่ภายในนี่เป็นหนังสีดำสวยครับสะอาด เบาะครบสามแถวนะครับ วิทยุเป็น ซี ดี ยู เอส บี ได้ครับมีเซ็นเซอร์ถอยหลัง แอร์สองตอนนะครับแยกหน้าหลังด้วยนะอันนี้คือ เย็นๆกันเลยครับกระจกมองข้างนี่ปรับไฟฟ้าครับ สี่บานนะครับนะเป็นกระจกไฟฟ้าสี่บานครับ แล้วก็ เซ็นทรัลล็อกนะครับล้อแม็กขอบสิบสี่นะราคาผู้ขายคันนี้ตั้งไว้ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจยังไงก็สามารถดูรถได้แถวกาญจนาภิเษกนะครับ ผมจะทิ้งลิ้งก์อ่า เฟซบุ๊ก เจ้าของรถไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้าไปพูดคุยครับ ดูรถกันด้วยนะครับนะไปลองขับลองเทส ดูก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับเราเจอก็นำมาชี้เป้ากันครับสำหรับพี่น้องที่ชอบรถเล็กรถเคคานะก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ